สวัสดีครับวันนี้เอามือถือสีน้อยให้หน่อยครับวันนี้ไปทำงานก่อนครับ ขอให้ทุกคนมีลูกค้าก่อนนะ ข้าพเจ้าขอให้ทุกคนเป็นคนดีครับจะได้ซื้อมือถือสีน้อยของพี่เก่งหน่อยครับขอบคุณครับที่ตั้งใจทำงานดีๆนะ เอาใจช่วยก่อนนะจะได้เอาเงินเป็นเงินเป็นทองไหลมาเทมาขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะ กดไลค์ ใช่เลย พอแล้วอยากจะได้ทำงานหาเงินกินก็บ้างมีขนมเค้กสายปูก็เป็นเงินเป็นทองมีแป้งพันสีเทาๆให้ด้วยครับขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะขอให้ได้มีสองเพื่อนใหม่ๆขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะ สู้ๆสุดยอด ทำงานหาเงินเป็นคนดีนะจะได้ดูรายการออนดูเวทไทยแลนด์ทางช่องโมโนวอดี้ไน ใช่เลย